ครับอยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องนิ่มๆครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับสมบูรณ์นะครับ ขออีกหนึ่งรอบ อ่า ดู four wheel ครับอึ้ง ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ สี่สิบแรงม้าครับสามสูบ Direct Injection ครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นพวงมาลัยแบบ Power G Rotor นะครับ นะครับ คิว ซี Mark แผ่นหลังยังเดิมๆนะครับดูเพลาปั่นท้ายครับปั่นเลย ความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับ เสียงเครื่องดังเพราะนะครับเสมอ smooth ครับอัน อ่ะนะครับ
ว่าประเภทเลยล่ะ
เสียงวนดีนะฮะ เสียงวนดี เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอครับอ่าชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับชัดเจนทุกจุดเลยนะครับสวัสดีครับจากนายแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ทู ดี ที รถสวยสีเดิมนะครับสภาพบอกว่าเป็นนางฟ้าเลยก็ได้ว่าได้นะครับตัวนี้นะครับสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมเลยนะครับตัวนี้นะรถสวยๆเดิมๆนะครับห้องคัดนะครับ ตัวนี้มีการตัดท่อนมาแล้วนะครับตัดท่อนแล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องเดิม คิว ซี Mark เดิมครับลูกหมากนะครับเจ้าของเดิมดูแลเปลี่ยนมาเรียบร้อยครับใช้งานนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่ สามพัน กับ ห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานครับสีสันสวยๆครับอ่าเดิมๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแผ่นราคาไม่มีแตกนะครับสภาพยางยางหลังอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนยางหน้าประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวมนะครับรถสวยสีเดิมครับมาพร้อมกับผานพวนนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับเป็นหางพวนห้าใบตรงรุ่นนะครับจานยี่สิบสองนิ้วแขนหลังนะครับ เป็นก้ามปูนะครับอ่าช่างน้อยครับมาดึงเพลาท้าย พี ที โอ ให้ลูกค้าได้ชมกันหน่อยนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้เรารีวิวขายตามสภาพการใช้งานจริงนะครับรถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับอ่าไม่ออกใช่ไหมก็เพลาท้ายไม่เคยปั่นแล้วกันนะครับหู หูช้างนะครับไม่สึกนะครับซ้ายขวานะครับพาดูรถคร่าวๆก่อนนะครับก่อนที่จะรีวิวทดสอบระบบนะครับ อ่ะไดสตาร์ทเดิมนะครับลูกหมากซ้ายขวานะครับลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาแล้วนะครับหน้าใบมีดนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถสวยพร้อมใช้ครับคันนี้นะครับเดิมๆตามสภาพนะครับอยู่ที่ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องนิ่มๆครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับสมบูรณ์นะครับ สำหรับรถคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับเป็นรถขนาดเครื่องยนต์สามสูบนะครับเป็นรุ่นที่นิยมใช้นะครับอ่าสมรรถนะสภาพนะครับในการใช้งาน ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับใบมีดเร็วนะครับเกียร์เร็วนะครับ อ่าระบบการทำงานแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยครับขออีกหนึ่งรอบ อ่า ดู four wheel ครับอึ้ง ชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับ four wheel นะครับไม่มี ดอนไม่มีลั่นนะครับอ่าระบบคลัตช์นะครับดีนะครับตัวนี้นะครับ ไถไปดันกลับครับ สี่สิบแรงม้าครับสามสูบ Direct Injection ครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นพวงมาลัยแบบ Power G Rotor นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับสภาพแรงๆนะครับแบบนี้นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อ่าเราแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับ ตัวนี้เราเช็คระบบไฟให้นะครับ ควันไม่มีไหลนะครับชัดเจนเลยนะครับ หางไม่ย้อนไม่มีกระตุกครับ นะครับ คิว ซี Mark แผ่นหลังยังเดิมๆนะครับดูเพลาปั่นท้ายครับปั่นเลย เพลาปั่นทำงานปกติครับตีนล้อนะครับซ้ายขวา ไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ ไมล์ชั่วโมงเกจ์น้ำมันความร้อนนะครับขึ้นปกตินะครับ เสียงเครื่องดังเพราะนะครับเสมอ smooth ครับอันนี้ก็คือ ไม่ได้ถอดท่อพักออกนะครับก็จะดังแบบเดิมๆนะครับเราใส่เป็นท่อท่อซิ่งให้นะครับเราใส่เป็นท่อซิ่งให้นะครับ อ่ะนะครับ ปกติเลยล่ะ หางวนดีนะฮะ หางวนดีเลยนะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับทีนี้ เครื่องไม่มีหลวมไม่มีไอครับอ่าชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับชัดเจนทุกจุดเลยนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ดรถสวยสีเดิมนะครับสภาพคุ้มๆนะครับคันนี้ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับอีกสามร้อยกิโลเมตรแรกเช่นเคยครับขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงนะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Wanna see your body on mine and collide, collide. Like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay. Like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay. To any one of us, anyone.